อ้าวคุณพลอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังคะ จะไปไหนคะเนี่ย
อ๋อพอดีวันนี้จะออกไปธุระข้างนอกนะจ๊ะ เออวันนี้จะมีคนงานใหม่เข้ามาช่วยงานนะจ๊ะ เห็นบอกว่าทำงานคนเดียวแล้วเหนื่อยน่ะ
เหรอคะ
นี่คมนะคนงานคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยงาน และนี่พี่ป๊อกนะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามพี่ป๊อกได้เลยนะคม
สวัสดีครับพี่ป๊อก
งั้นวันนี้เริ่มงานวันแรก ของอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องส่งของอะไรก็ฝากจัดการให้เรียบร้อยด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่จะกลับมานะหลังจากเสร็จธุระ
ได้ค่ะ
เออแล้วก็เรื่องกล้องวงจรปิดช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันดูภาพไม่ได้อะเดี๋ยวพี่ว่าจะให้ช่างมาซ่อมอาทิตย์หน้ายังไงก็ช่วงนี้ก็ฝากดูกันดีๆหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ เป็นคนที่ไหนเนี่ยเรา
เออเป็นคนอีสานครับ
อืม ว่าแล้ว คนอีสานส่วนใหญ่เนี่ยใช้แรงงานทุกคนเลยเนาะ งั้นดีเลย
อ๋อ
งานแรกอ่ะก็ไปขุดดินพรวนดินกันแล้วกันนะ
อ๋อตรงนู้นนะครับได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปเลยนะครับ
คนอีสานนี่โง่จริงๆเลยเนาะ ให้ทำอะไรก็ทำ ทีนี้แหละสบายเลย วันนี้ก็ให้คมทำงานไปคนเดียวแล้วกัน สบายเลยจะได้นอน
โอ้โอ้
โอ๊ย ไอ้คม เดินไม่ดูตามมาตาเรืออะไรเงี้ยวะ
เอ่อ ขอโทษครับพี่ป๊อกผมผมมองไม่เห็นจริงๆครับ
นี่ขาคนไม่ใช่ขามด แล้วของที่ถือมาเนี่ยก็พังหมด ถ้าพี่พลอยมานะ ฉันจะพี่พลอยไล่แกออกแน่
อย่าบอกพี่พลอยเลยนะครับคราวหลังผมจะตั้งใจทำงานมากกว่านี้ครับ
โอ๊ย เป็นคนอีสานอะก็ใช้แรงงานไปเถอะ มีปัญญาอยู่แค่นั้นอะถ้าตกงานขึ้นมาเนี่ยนะ ก็ไม่พ้นงานก่อสร้างหรอก วันเนี้ย ฉันจะไม่ถือสาแกแล้วกัน
ขอบคุณครับขอโทษอีกทีครับ
ฉันจะหลับจะนอน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่พลอยเอ่อ สวัสดีค่ะ คือคมมันสะดุดขาตัวเองอะค่ะ ของก็เลยกระจัดกระจายแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังช่วยกันเก็บค่ะ เก็บสิ
คราวหลังอะระวังหน่อยนะถ้าของเป็นอะไรขึ้นมาทางบริษัทของเราจะได้รับความเสียหายนะ
ค่ะ
ครับ
ทำไปอย่าอู้นะ ตรงนู้นเก็บด้วยน่ะเห็นไหมน่ะ ไม่ใช่ตรงนู้น พอพอพอมาขุดตรงนี้ทำตรงนี้ต่อ เร็วเลย หญ้ายังรกอยู่เลยอีเนี่ยคม แล้วก็ตรงนู้นด้วย นู้น อย่าอู้ โอ้ยเนี่ยตรงนี้บอกให้เก็บตรงนี้ด้วย โอ้ยโอ้ยนี่มันฉลาดน้อยจริงๆเลยอะไร นิดยกทำไมมานิดเดียวเนี่ยไปยกอีกเร็วๆรีบๆวาง ไปเร็วๆวิ่ง โอ้ย ปักให้มันดีๆ โอ้ยทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยดิ
นี่ทำงานกันเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แล้วคมล่ะคมไปไหนวันนี้คมลาเหรอ
อ๋อไม่นะคะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอะสงสัยจะแอบไปหลับแน่ๆเลยค่ะ
ถ้างั้นไปตามคมมาแล้วขึ้นไปพบพี่ที่ห้องทำงานบนตึก ทั้งสองคนเลยนะ
ได้ค่ะ แกโดนแน่ไอ้คม
คมมานี่
ครับ
พี่พลอยเรียกเราสองคนมามีอะไรเหรอคะ
ตามกฎของบริษัทแล้ว เมื่อมีพนักงานเข้ามาทำงานในตำแหน่งเดียวกัน หน้าที่เดียวกัน ก็ควรจะทำงานอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ควรจะมีใครทำมากหรือน้อยไปกว่าใคร พวกเธอสองคนเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
และถ้าหากมีคนใดคนหนึ่งอู้งาน ไม่ยอมทำงาน หรือผลักภาระให้กับเพื่อน ก็จะทำให้งานของบริษัทเสีย และส่งผลในระยะยาว เพราะฉะนั้นพี่จะไล่ออก
ให้หนูเหรอคะ
ใช่ พี่ไล่เธอออก ส่วนเงินชดเชย พี่จะโอนตามให้ทีหลังนะ
เออทำไมคนที่โดนไล่ออกต้องเป็นหนูด้วยล่ะคะทำไมไม่ใช่คมที่อู้งานล่ะคะ
เธอมั่นใจแค่ไหนว่าเธอไม่ได้อู้งานหรือว่าแอบไปงีบหลับ
เออมมั่นใจสิคะหนูตั้งใจทำงานมากเลยนะคะหนูไม่เคยอู้งานเลยค่ะพี่พลอยอย่างวันเนี้ยพี่ก็เห็นว่าคนที่อู้งานอะคือคมไม่ใช่หนู
ถ้าเธอไม่เชื่องั้นดูนี่
เออ เออพี่พลอยอย่าบอกนะคะว่าที่พี่พลอยเคยบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียจริงๆแล้วมันใช้งานได้ปกติเหรอคะ
เออ แล้วก็เรื่องกล้องวงจรปิด ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร มันดูภาพไม่ได้อะเดี๋ยวพี่ว่าจะให้ช่างมาซ่อมอาทิตย์หน้า ยังไงก็ช่วงนี้ก็ฝากดูกันดีๆหน่อยนะ ใช่ จริงๆแล้วกล้องวงจรปิดไม่เคยเสีย แต่พี่ติดตามดูพฤติกรรมเธอมานานแล้ว และเธอก็ยังเป็นคนเดิมที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น และมันก็เป็นเรื่องที่แย่มาก ค่ะ หนูรู้แล้วค่ะ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ทันเธอ และอย่าคิดไปดูถูกใครที่ไหนอีก เพราะคนแบบนี้ทำงานที่ไหนก็ไม่ก้าวหน้าหรอก ปรับปรุงตัวใหม่ซะ ถ้าคิดได้แล้วก็มาสมัครงานใหม่ เผื่อพี่จะให้โอกาสเธอ ส่วนคม ถ้าโดนเอาเปรียบแบบนี้อีก ก็ให้รีบบอกพี่ อย่างเงียบ ไม่งั้นก็จะมีแต่เธอที่โดนทำร้าย
ครับ
และนี่คือรางวัลของคนทำดีและคนขยันอย่างนาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่พลอย ขอบคุณมากๆนะครับ